สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็ มายามบ่วงครับ ยามกับเหล็ก ก็ โอ้โห ยังดีเฉยอยู่ ยังดีวันนี้ไม่ติด มาใส่กับเหล็กไว้2หลังครับเลิกงาน มา ก็ มีเวลาน้อยครับเลิกงานแล้วก็มาใส่กะจะใส่หลายๆหลังมัน ใส่ได้แค่2หลังมันค่ำแล้ว เดี๋ยวนี้6 โมงมันค่ำแล้วครับ ทุ่งนา ใส่แถวบ้านนะครับ ใกล้ๆบ้านเนี่ยดู2หลังจะได้ตัวไหมเนี่ย นี่เยี่ยม เอาไปไหนแล้วนะ ใช่ไหม เอาเห็นหลังดำได้ไง โอ้ โอ้ได้ตัวแล้ว2หลังครับ พี่น้อง2หลังก็ได้ตัวนะครับนี่ ไม่เสียเที่ยวเนี่ย ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย2 ทุ่มกว่าๆป่ะนี่ โอ้ ได้ตัวได้ตัวไม่ผิด ไม่พลาด บอกแล้วไม่ลั่นเปล่าแน่ ไม่มีลั่นเปล่าครับนี่เป็นไง นี่ครับ นี่โอ้โห107ครึ่งโลอย่างน้อยตัวนี้ เดี๋ยวโอ้ นี่ โอ้ย นี่ไหมครับ วงเดือน ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง ไม่มีผิดหวังครับ หมายนี้ที่เด็ด โอ้ย เดี๋ยว มือเดียวด้วยเนาะคนเดียวเนี่ย ไม่มีใครจับ โทรศัพท์ให้ โอ้ยหมายนี้ นี่เราทางมันเนี่ยทางเลื่อมๆเห็นทางไหมครับนะ นั่นนะ ทางมันเลื่อมๆอย่างนั้นนะไม่พลาดเลยนะ เป๊ะเขาให้ผมวางตรงนี้เลยเป๊ะนี่ วางมาตรงนี้ปุ๊บ นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกทางนึง แต่ผมเลือกทางโน้น นี่ปั๊บก็ให้เพี้ย ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง อุ้ย เอา นี่มัดเข้าไว้ รอยมันดิ้นพาง ว้าว โอ้โห ไม่ผิดหวังพี่น้อง ไม่เล็กเลยอะ โอ้ย อุ้ย ดูดูอุ้ย เห็นไหมครับ เห็นไหม พี่น้องนู่น เจอน้ำมันพรายไปบอกแล้วนี่ สีเด็ดเลยนี่ โอเคครับผม เดี๋ยว ผมจะใส่ไว้ที่เดิมนี่แหละเผื่อมีตัวอีก ใส่ไว้ที่เดิมนี่แหละ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็ตอนตี 4ก็มายามอีกทีหนึ่ง โอเค เนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ หากินข้าว โอเคเนาะ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผมด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ